สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาชมแปลงผักนะคะ ที่หว่านเอาค่ะ หว่านเมล็ดเอา อยากกินอะไรก็หว่านลงไปเลยค่ะ ส่วนในกระถางนี้จะมีขึ้นช่ายกับใบแมงลักนะคะ แล้วก็หน่อแดงๆนี้จะเป็นกระชายขาวค่ะ ปลูกปนกันไปเลยค่ะ จะได้ไม่มีแมลงนะคะ กระถางนี้ก็ขึ้นช่ายค่ะ พาชมสวนนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือค่ะ จะหว่านรวมกันกับพริกแล้วก็ใบแมงลักเหมือนกันค่ะ นี่ดูก่อนนะคะ พริกเริ่มมีดอกออกมาแล้วนะคะ สวนผักหน้าบ้านค่ะ ช่วยดูมะเขือสิ ว้าว มะเขือไข่เต่า ไม่ค่อยดกค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ปลูกแบบยถากรรมตามยถากรรม เชือกผักชีฝรั่งค่ะ ผักหอมเปรย์นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ มันโดนโน้มกิ่งค่ะ เราโน้มกิ่งแล้วมันก็จะแตกกิ่งออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เล็กๆใบกะเพราค่ะ อันนี้ก็ต้องเด็ดยอดออกให้มันแตกค่ะ กุ้ยช่ายยังงามเหมือนเดิม ตัดไปหลายรอบแล้วค่ะ ช่วยได้กินทั้งปีทั้งชาติเลยค่ะ กุ้ยช่ายของเรา งามบ่อันนี้ไม่งามแล้ว โหระพา ปลูกแบบหว่านสระเลยค่ะ อยากกินหยังก็หว่านไปเลยค่ะ หว่านรวมกันไปเลย มันจั่งสิบ่มีแมลงมารบกวนเด้อค่ะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้แมลงสับสนนะคะ แต่ว่ามดนี่มีแน่นอนค่ะ ผักปลอดสารพิษ งามอยู่เดะนี่ ใบแมงลัก เดี๋ยวอีกสองสามวันก็จะเด็ดแล้วค่ะ
ลดไปเยอะเลยต้องพักใส่เยอะ ก็ใส่ให้เยอะ กล้าตัง
เพิ่งจะรดน้ำเสร็จค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ